สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาอัปเดตหน้างาน บ้านคุณทองอินนะครับ ก็บ้านหลังนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 93 ตารางเมตรนะครับงบประมาณ การสร้างอยู่ที่ 1.15 ล้านบาทนะครับ มีฟังก์ชันครบเลยนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับ แต่คุณทองอินปรับเปลี่ยน ลงมาเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงไม่มีห้องครัวนะครับ ตามแบบแปลนเดิมมีครบหมดนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ กว้าง 7 ลึก 13 นะครับ มีห้องน้ำยื่นโผล่ออกมาจากตัวบ้านอีก 50 เซนติเมตรนะครับ 93 ตารางเมตรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมความคืบหน้ากันนะครับ ก็มีการทาสีบ้างแล้วนะครับ ภายในภายนอกเป็นสีรองพื้นนะครับ หลังคาก็เป็นเมทัลชีตนะครับ สีเทานะครับ มีฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะครับ PU โฟมนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลัง ติดตั้ง ฝ้านะครับ เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ กำลังขึ้นโครงนะครับ โครงเข้าซีลายอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เมตร50คูณ3เมตร50ตรงนี้2คูณ3เมตร50นะครับ บันได มีอยู่ขั้นเดียวครับ แล้วก็มี แรมนะครับขึ้นลงนะครับ ก็มีสมาชิกภายในบ้านใช้วีลแชร์ครับ บ้านหลังนี้ก็เลย ไม่ค่อยสูงมากครับ ประมาณ 20 เซนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง บานยาวบานกระทุ้งบานโชว์นะครับ ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ อันนี้คือฝั่งด้านข้างนะครับ 13 เมตรนะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังทาสีเก็บสีอยู่นะครับ ทาสีรองพื้นนะครับ ไม้เทียมแล้วก็ สีรองพื้นผนังนะครับ บัวปูนก็ติดตั้งแล้วบางส่วนนะครับ ติดตั้งตามผนังและตามวงกบนะครับ ฝ้ารอบนอกเป็น สมาร์ทบอร์ดนะครับ สลับกับสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเฉลียงยาวนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมภายในกันนะครับ ก่อนขึ้นไปชมภายในเดี๋ยวดูด้านข้างฝั่งนี้กันก่อนนะครับ นี่ครับ หลังคา2 สเต็ปนะครับ โถงยาวเลยนะครับ ตามแบบก็มีห้องนอนอยู่ตรงนี้1ห้องนะครับ แล้วก็ลูกเจ้าของบ้านตัดทิ้งนะครับ แล้วก็มี ห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็ห้องครัวด้านหลังนะครับ เจ้าของบ้านตัดทิ้งเป็นห้องโถงยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ นี่ครับ ยาวถึงข้างหลังเลยครับ ตอนนี้ก็ช่างกำลัง ติดตั้งโครงเข้าซีไลน์นะครับ เพื่อที่จะติดตั้งทำฝ้า เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ภายในก็ทาสีรองพื้นไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับข้างบน
แจ๋วแจ๋ว
สบายดีไหมครับ
ครับผม
โอ้ช่างไฟในตำนานครับ ก็ตอนนี้ก็เดิน ร้อยสายไฟด้วยนะครับ พร้อมกับทำฝ้านะครับ ห้องน้ำรวมไปเลยนะครับเป็นห้องน้ำใหญ่ประตูก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ4 คูณ 3 เมตรนะครับ นี่ครับมีประตูเข้าออก2ฝั่งครับ ฝั่งทางห้องนอนด้านหน้าแล้วก็ฝั่งทางห้องโถงนะครับ เป็นห้องน้ำใช้รวมกันนะครับ ผนังก็เททับหลังให้ อย่างหนาเลยนะครับประมาณ25 เซนเลยนะครับ ทับหลังเพิ่มความแข็งแรงให้กับผนังนะครับผนังก็เป็นอิฐมวลเบานะครับ PU โฟมนะครับหลังคา PU โฟม ห้อง Master Bedroom ขนาด4เมตร50คูณ3เมตร50นะครับอยู่ตรงฟังก์ชันด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ มีหน้าต่างมีช่องแสง2ด้านนะครับ ประตูเข้าออกของห้องนอนนะครับ แล้วก็ประตูห้องน้ำนะครับ เรามาชมห้องนอนด้านหลังกันนะครับ ประมาณ3เมตร50คูณ3นะครับ มีช่องแสงหน้าต่าง2ช่องนะครับ ทำไมช่างต้องหลบครับ หลบทำไมครับ
ติดบัวครับติดบัว
ช่างติดบัวนะครับผมนี่มาจากที่ไหนครับ
กระซังนั่นเลยครับ
กระสังเนาะโอ้ครับทีมงานคุณภาพครับช่างบัวครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังติดบัวอยู่นะครับสนใจก็ได้ใช้บริการได้นะครับเนาะ
ครับผมครับโซดด้วยครับผม
โสดด้วย
<laughs> มาใหม่ครับ
อย่างเร็วอย่างเร็ว ได้โอกาส present ทันทีเลยครับ ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นสายไฟเครื่องปรับอากาศนะครับ โครงคร่าวฝ้านะครับ ห้องนอนห้องที่2ครับ ปลั๊กอยู่ด้านล่างสวิตช์อยู่ด้านบนนะครับ ประตูใหญ่เลยครับ1 เมตรนะครับ นี่ครับ ประตูใหญ่ทุกห้องนะครับ ก็ฟังก์ชันไม่เยอะนะครับ บันไดขึ้นลงนะครับหลังบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นภาพหลังบ้านนะครับนี่ครับช่างกำลังติดตั้งบัวปูนเลยนะครับ เรามาดูการติดตั้ง บัวปูนกันนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตั้งบัวปูนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับก็ทำการยึด ฟุกด้วยนะครับ แล้วก็ โบกปูนด้วยนะครับ ที่ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ด้านหลังตัวบ้านนะครับ นี่ครับ บ้านคุณทองอินก็ประมาณนี้นะครับ93 ตารางเมตรนะครับ ตามแบบแปลนเดิมก็3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวมีครบทุกฟังก์ชันนะครับไม่มีแค่โรงจอดรถนะครับ ทีมทางนี้ก็กำลังทำระแนงด้วยนะครับ กำลังทำระแนงตัดเหล็กกล่องทำระแนงนะครับ ระแนงตกแต่งฝ้านะครับ นี่ครับ ฝ้าด้านบนนะครับ ระแนงเหล็กกล่องทาสีดำนะครับ อันนี้ก็คือมุมด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคืบหน้าไปก็เยอะเลยนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับ หลังต่อไป EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ